ตามรอยตำนานหลวงพ่อนกวัดนาคราช วัดสังกะสี ศิษย์เอกหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย ศิษย์หลวงพ่อปาน วัดบางเฮีย ตามรอยตำนานหลวงพ่อนกวัดนาคราช วัดสังกะสี พระเถราจารย์ผู้เข้มขลังมีตบารมีธรรมแก่กล้า เกิดวันเสาร์ที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2392 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 ปีระกา เกิดที่บ้านตำลงบางกระเจ้าอำเภอนครเขื่อนขันธ์ ปัจจุบันเป็นอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ บิดาชื่อนายนวลมารดาชื่อนางเคลือบ มารดาเป็นคนบางบ่อ ในวัยเด็กบิดามารดาได้นำเด็กชายนกไปฝากพระ ให้เรียนหนังสือที่วัดกับพระอธิการโตวัดบางบ่อ เมื่ออายุครบ 15 ปีบิดามารดาได้นำเด็กชายนก ไปบรรพชาบวชเป็นสามเณรณวัดกองแก้ว ตำบลบางยออำเภอนครเขื่อนขันธ์ จังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นบ้านเกิดของบิดา โดยมีพระครูวิบูลย์ธรรมคุตเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยหนังสือไทย และหนังสือขอมจนแตกฉานจนอายุครบบวช ในขณะนั้นบิดาของท่านได้เสียชีวิตลงแล้ว มารดาจึงได้พาไปบวชพระที่บ้านคลองด่าน ซึ่งเป็นภูมิลำเนาบ้านเกิดของมารดา สามเณรนกได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดบางเฮีย ปัจจุบันชื่อวัดมงคลโคทาวาส ตำบลคลองด่านอำเภอบางเฮีย ปัจจุบันชื่อบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย เป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์ทองเป็นพระกรรมวาจารย์ พระอาจารย์เรือน วัดบางเฮีย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าธงโชติ เมื่อบวชเป็นพระแล้ว พระภิกษุนกก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย สมถวิปัสสนากรรมฐาน และพระเวทวิทยาคมต่างๆ จากหลวงพ่อปานผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ด้วยความที่ท่านเป็นคนมีไหวพริบไวเฉลียวฉลาด มีความจำที่แม่นยำ จึงศึกษาเล่าเรียนความรู้และวิทยาคมต่างๆ จนแตกฉาน หลวงพ่อนกได้ติดตามหลวงพ่อปาน ออกธุดงค์ไปด้วยเป็นประจำ หลวงพ่อปานท่านได้สอนวิธีทำเขี้ยวเสือให้กับหลวงพ่อนกซึ่งเป็นลูกศิษย์จนมีความชำนาญยิ่งและได้รับคำชมเชยจากหลวงพ่อปานว่าทำได้ขลังจริงๆทำได้เหมือนท่านมาก สามารถปลุกเสกเขี้ยวเสือให้กระโดดออกมาจากบาตรได้ และยังวิเศษในคุณอีกด้วยบางครั้งหลวงพ่อปานท่านก็ให้หลวงพ่อนกจารอัครเขี้ยวเสือให้ หลวงพ่อปานท่านไว้วางใจหลวงพ่อนกมาก ยกให้หลวงพ่อนกว่าเป็นศิษย์เอกของท่าน ในที่แต่ละแห่งที่หลวงพ่อปานเดินธุดงค์ไปนั้น นับได้ว่าลำบากยากเข็ญเป็นที่สุด เมื่อไปถึงที่ใดที่มีชาวบ้านศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา หลวงพ่อปานก็จะเทศสั่งสอนให้หรือไม่ก็ให้พระลูกศิษย์เทศแทน เช่นหลวงพ่อเรือนหลวงพ่อทองหลวงพ่อนกเป็นต้น หลวงพ่อนกนั้นมีรูปร่างเล็กผอมสูงโปร่ง เสียงดังและมีความจำเป็นเยี่ยม เวลาสวดมนต์ครั้งใดหลวงพ่อปานจะให้หลวงพ่อนกเป็นต้นเสียงเสมอ หลวงพ่อนกขึ้นนะโมครั้งใดแม้แต่เด็กยังร้องไห้ เพราะกลัวเสียงท่านเสียงท่านดังกังวานน่าเกรงขาม ภายหลังเมื่อศึกษาวิชากับหลวงพ่อปานจนพอสมควรแล้ว ในบางปีบางครั้งท่านก็ได้ปลีกตัวออกรุกมูลองค์เดียวบ้าง หรือไปกับหมู่คณะเพียง 2-3 รูปบ้าง วันหนึ่งท่านได้เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่หมู่บ้านคลองพระยานาคราช ตำบลบางพลีน้อย อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ได้มีคุณสำแดงเดชาภรรยาชื่อนุ่ม ได้มีจิตศรัทธาถวายที่ดินให้สร้างวัด แล้วนิมนต์หลวงพ่อนกให้อยู่ดูแลวัดสังกะสี ซึ่งท่านเมื่อได้ปรึกษาหลวงพ่อปานแล้ว ก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดสังกะสีให้ตามคำอ้อนวอนของญาติโยม และได้มาทนุบำรุงวัดให้เจริญรุ่งเรือง ในปีพุทธศักราช 2430 จนถึงวันที่ท่านละสังขารไป ในวันพุธที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2475 ตรงกับแรม 7 ค่ำเดือน 10 ปีวอกอายุได้ 83 ปี โดยท่านได้จากไปโดยสงบ ทิ้งแต่คุณงามความดีไว้ให้ศิษยานุศิษย์และคนรุ่นหลังได้ระลึกถึง สรีรสังขารของหลวงพ่อนกพระอาจารย์มิวัดคลองสวน ได้นำเอาสรีรสังขารหลวงพ่อนกมาประชุมเพลิงที่วัดคลองสวน ตำบลกอไร่อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราคณะศิษยานุศิษย์จึงได้สร้างพระเจดีย์ขึ้นหนึ่งองค์ ที่วัดสังกะสีแล้วนำอัฐิหลวงพ่อนกมาบรรจุไว้ในเจดีย์พร้อมกับวัตถุมงคลของท่านที่ได้จัดสร้างเหลือไว้ ที่มา เรียบเรียงคัดย่อจากหนังสือเสือมหาเวทสำนักพิมพ์เคน ขอขอบคุณข้อมูลภาพจากตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญาครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคม